สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องหมอปลาวาฬนะครับเป็นภาพยนตร์ spin-off เรื่องล่าสุดจากจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์นะฮะซึ่งยก character ของหมอปลาวาฬนะครับที่เป็นแบบชื่อเสียงรู้จักโด่งดังในเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์มาขยายให้เป็นหนังเต็มเรื่องหนึ่ง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับไทบ้านเดอะซีรีส์เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับภาคอีสานนะครับที่ตอนแรกมันไม่ใช่หนังที่แบบ mass market ไม่ใช่หนัง mainstream เลย เป็นหนังที่ทำเฉพาะกลุ่มทำเพื่อคนอีสานดู แต่มันกลับได้รับความนิยมครับ แล้วก็ได้ทำต่อมาเรื่อยๆอีกหลายเรื่องนะฮะ มี spin-off แยกออกมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอที่ X กับ บี เอ็น เค นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณภาพของหนังไทบ้านเดอะซีรีส์อ่ะ พอเป็นเรื่องที่ X กับ บี เอ็น เค รู้สึกว่ามัน drop ลงเยอะมากครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แล้วก็มีเรื่องรักหนูไหมนะครับที่เป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อน สาม คนนะฮะในไทบ้านเดอะซีรีส์กลุ่มแก๊งของจาลอดนะฮะซึ่งรักหนูไหมเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบนะผมว่ามันทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ให้แง่คิดอะไรต่างๆ ได้ดีมาก แล้วก็มาเรื่องนี้ครับหมอปลาวาฬสิ่งแรกที่ต้องชมนะครับ production ดีขึ้นแบบอัปเกรดเลยทีเดียว เนื่องจากเรื่องนี้มีสปอนเซอร์นะฮะหลายเจ้าเข้ามาสนับสนุนนะครับ แล้วก็มีการ tie-in ในหนังด้วยนะครับ ซึ่งในจักรวาลของไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับผมไม่เคยเห็นการ tie-in แบบนี้ หรือว่ามีแต่ผมไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกที แต่เท่าที่จำได้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีการ tie-in อะไรแบบนี้นะแล้วเรื่องนี้ก็มีสปอนเซอร์เยอะขึ้นนะครับ และที่เราเห็นได้ชัดๆในเรื่องก็คือคาราบาวแดง มีการ tie-in นะครับ แต่ว่าการ tie-in ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือว่าขัดหูขัดตาขัดอารมณ์ของตัวหนังเลย คือไม่ได้ tie-in จนน่าเกลียดนะครับแบบ ยังเป็นการ tie-in ที่คนดูยังรู้สึก โอเครับได้แล้วก็ไม่รู้สึกติดขัดอะไร ภาพสวยขึ้นมากนะครับ ถ้าเทียบกับไทบ้านภาคแรกๆนะฮะ คือภาคแรกๆมันค่อนข้างจะ save เรื่องงบนะครับ ทุนในการสร้าง มันก็เลยต้องลดต้นทุนในส่วนต่างๆ แต่ว่าเรื่องนี้ งานภาพอะไรจัดเต็มมันก็เลยออกมาได้แบบสวยงาม production สวยมากครับ ภาพสวยมาก ถ่ายสวยมาก การจัดไฟ lighting อะไรก็ทำได้ดี ผมคิดว่าน่าจะมาจากงบที่มันมากขึ้นนะครับ เลยแบบรังสรรค์งาน craft ภาพสวยๆออกมาได้ แล้วเรื่องนี้นะครับก็ยังมีการนำนักร้องชื่อดังอย่างครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับ มาเป็นเหมือนนักแสดงรับเชิญในเรื่องนี้ด้วย แต่ตัวหนังนะครับก็ยังคงความเป็นเสน่ห์ของไทบ้านเดอะซีรีส์ไว้ได้อย่างครบถ้วน คือถึงจะมีสปอนเซอร์รายใหญ่เข้ามาสนับสนุนนะครับ แต่เขาก็ยังสามารถคงความเป็นตัวเอง แล้วก็ balance ได้แบบอย่างลงตัวระหว่างนายทุนที่เขาต้องการให้ tie-in นะฮะ แล้วก็ความเป็นตัวเองความต้องการของตัวเองในการจะทำหนัง ผมคิดว่าเป็นการ balance ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ยังคงเสน่ห์ของความเป็นไทบ้านได้ดีอยู่เหมือนเดิม และเรื่องนี้นะครับก็ยังคงความดราม่านะครับที่เป็นลายเซ็นของหนังในตระกูลไทบ้านเดอะซีรีส์ไว้ได้ค่อนข้างโอเค แต่มันไม่ได้ไปสุดถึงขนาดไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง นะครับ ที่มีฉากแบบพระเคาะโลงศพที่แฟนของเซียงเขาตายมันมันไม่ได้ดราม่าหนักหน่วงบีบคั้นเท่ากับภาค สองจุดสอง แต่ว่ามันก็ยังมีความดราม่ามีความหน่วงมีความเจ็บปวดอยู่นะครับแต่มันจะไปใน way part ของ ความรักของคนสามคนมากกว่าหมอปลาวาฬ ลอดนะครับแล้วก็ครูแก้วพูดง่ายๆมันก็คือรักสามเศร้าอะครับแต่มันจะต่างจากหนังเรื่องอื่นเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันขายความเป็นแบบความบ้านๆความเป็นธรรมชาติของอีสานมันก็เหมือนเราดูชีวิตรักสามเศร้าของคนในพื้นที่นั้นนะฮะคือหนังเรื่องนี้ครับถึงมันจะมีความดราม่าหน่วงๆตามสไตล์ไทบ้าน แต่มันก็ยังมีความ comedy ฮะความตลกที่สอดแทรกมาในเนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นที่มันเศร้าหน่วงซึ่งมันเป็นความตลกที่ค่อนข้างธรรมชาตินะครับดูแล้วไม่ฝืนดูแล้วไม่ประดิษฐ์มันเป็นความ comedy ที่เกิดขึ้นจาก character ของตัวละครของไทบ้านนะครับที่ผมว่าค่อนข้างจะเป็นจุดแข็งของไทบ้านนะแต่ละ character นะครับผมว่า มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์แล้วก็มีความแข็งแรงของตัวเองค่อนข้างสูงคือมันมีความชัดมากๆครับซึ่งไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่การพูดการจาหรือว่า situation เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องอ่ะมันก็สามารถทำให้เรารู้สึกตลกได้แล้วนะครับ จากความเป็นธรรมชาติของ character เขาอะแล้วก็บวกความเป็นธรรมชาติของนักแสดงที่เล่นด้วยแล้วมันจะมาหนักช่วงท้ายครับช่วงท้ายก็คือ เป็นแบบดราม่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ peak สุดของหนังแต่ว่ากราฟเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแบบกราฟที่มันโดดสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดครับมันมันจะมาประมาณนี้ฮะแล้วมันก็ขึ้นประมาณนี้ ซึ่งตัวหนังอ่ะ ผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ในเรื่องอ่ะมันไม่ได้อัดแน่นขนาดนั้นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะฮะผมว่าผมว่ามันสามารถทำให้กระชับกว่านี้ได้มันจะมีช่วงเอื่อยๆที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะมากฮะโดยรวมของหนังมันยังฉุดกราฟให้มันอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ผมว่ามันน่าจะมาจากที่ตัวหนังอ่ะมันยืดเกิน มันสามารถทำให้มันกระชับกว่านี้ได้นะครับเพราะว่าตัวคอนเทนต์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วแต่เรื่องนี้นะครับค่อนข้างจะดึงเสน่ห์ของหมอปลาวาฬออกมาได้เยอะกว่าเรื่องอื่นส่วนหนึ่งนะครับมันน่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้มันเป็น spin-off ของหมอปลาวาฬอย่างเดียวเลย เพราะว่าในไทบ้านเดอะซีรีส์มันก็ต้องกระจายบทกระจายความสำคัญไปที่นักแสดงคนอื่นตัวละครบทอื่นด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันไปที่โฟกัสที่หมอปลาวาฬซะส่วนใหญ่รองลงมาก็เป็น จาลอดนะครับถ้าพูดง่ายๆมันคือแบบคนเจ้าชู้คนหนึ่งอะฮะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเจ้าชู้คือนะครับแต่ตัวหนังก็เฉลยนะครับเฉลยปมเฉลยภูมิหลังของตัวพระเอกว่าทำไมเขาถึงมีการกระทำแบบนี้ซึ่งอันนี้ผมเอามาเชื่อมโยงเองนะครับผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกัน เพราะว่าพ่อแม่ของรอดเขาแยกทางตั้งแต่เด็ก ทำให้เขาเหมือนแบบเป็น feel แบบขาดความรักขาดความอบอุ่น เขาเลยกลายเป็นคนที่แบบหลายใจเป็นคนเจ้าชู้นะฮะตัวเองมีแฟนแล้วก็คือครูแก้วแต่ก็ยังไปแบบไปยุ่งวุ่นวายกับหมอปลาวาฬอีกคือหลายคนอ่ะถ้าไปดูอาจจะรู้สึกว่าทำไมแบบรอดมันเสน่ห์แรงในขนาดนี้ว่าแบบผู้หญิงสองคนจะต้องมาแบบเจ็บปวดมาทุกข์ร้อนมาแย่งชิงกันทั้งที่ภายนอกเขาก็ดูธรรมดานะครับไม่ได้แบบมีอะไรโดดเด่นเลยว่ากันตามตรงเป็นบท loser ด้วยซ้ำนะฮะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับแต่ทำไมแบบผู้หญิงสองคนต้องมาแบบ มาแย่งชิงมาอกหักกับคนคนนี้คือที่เราเคยเห็นคอมเมนต์ตามโซเชียลนะครับเขาจะพูดว่า โอ้โหนี่หล่อแบบขนาดณเดชน์เลยเหรอทำไมแบบ ทั้งหมอปลาวาฬทั้ง ครูแก้วต้องมาแย่งชิงต้องมาแบบเจ็บปวดมาช้ำรักกับผู้ชายคนนี้ ทำไมดูแบบต้องการผู้ชายคนนี้ขนาดนั้นส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่แบบมองผู้ชายที่หน้าตานะครับอันนี้มุมของผมนะ ที่ผมตีความนะเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเราดู character ของรอดอะรอดเป็นคนที่ผมว่าค่อนข้างจะคารมดีนะเขาเป็นคนแบบมีเสน่ห์อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะมันก็ไม่แปลกที่ผู้หญิงจะติดเขา จะชอบเขาจะหลงเขานะครับคือบางทีเราอาจจะต้องลบมายาคติที่ว่าผู้หญิงทุกคนต้องชอบผู้ชายหน้าตาดีออกไปบ้างนะครับพอรอดอ่ะผมว่า character เขาค่อนข้างส่งนะแบบคารมดีเป็นคนแบบเออตลกด้วยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะครับที่ผู้หญิงจะชอบเขาไม่รู้จะพูดอะไรเยอะสำหรับเรื่องนี้นะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ผมสามารถแนะนำให้คนอื่นไปดูได้มันไม่ใช่หนังที่คุณออกมาแล้วรู้สึกแย่อันเนี้ยคุณออกมาคุณก็ยังรู้สึกโอเคนะครับ ทั้งคนที่เป็นคนที่ซีเรียสกับหนังมากๆแบบเป็นเนิร์ดเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าเป็นคนดูหนังธรรมดาทั่วไป คุณสามารถดูได้หมดเลยโดยที่คุณไม่สบถออกมาหลังจากดูเสร็จมันไม่ใช่หนังที่ดูถูกคนดูนะฮะเป็นหนังที่คุณภาพถือว่าค่อนข้างดีเลยอยู่ในมาตรฐานของไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับแต่ส่วนตัวผมผมว่ามันยัง ไม่ได้ดีขนาดไอ้ภาค สองจุดสอง กับไอ้เรื่องรักหนูไหมนะฮะแต่ว่ามันก็อยู่ในมาตรฐานที่ ดีในของไทบ้านนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สุดหรือว่าดีเท่ากับสองเรื่องนั้นคือส่วนตัวนะครับผมชอบภาค สองจุดสอง มากที่สุดนะครับถ้าเป็นไทบ้านภาคแรก ก็โอเคครับเป็นการเปิดประเดิมมาที่ทำได้ดีมาก เป็นการเปิดตลาดใหม่ของหนังแบบหนังอีสานเลยนะฮะสำหรับผมนะครับเรื่องหมอปลาวาฬผมให้ หกจุดห้า เต็มสิบ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยแต่ยังไม่ได้ทำให้รู้สึกสุด จนสามารถบอกได้ว่าโหโคตรดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่คุณดูแล้วคุณไม่เสียอารมณ์อ่ะเอาจริงๆรอดก็คือคนเห็นแก่ตัวคนนึงนะฮะเอาความสับสนเอาความลังเลของตัวเองมาทำร้ายผู้หญิงสองคนขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ ใครที่ไปดูเรื่องหมอปลาวาฬมาแล้วนะครับมีความคิดเห็น